มาครับ จะมาบอกวิธียิง บล็อกลมนะ นี่นะครับ ลูกผมมีลูกตัวยาวสุดเลยนะสามสิบมิล นะครับ นี่เวลายิงไม้อัดสองชั้นมันจะทะลุอย่างนี้นะ ไม้อัดผมสิบสองมิลนะ อ่ะทีนี้ผมจะลองยิงสามชั้นนะครับสิบสองมิลสามชั้นนะ ด้วยลูกสามสิบมิลตัวนี้นะ ถ้ายิงสามชั้นมันจะไม่ทะลุนะครับ ทีนี้ ถ้าเราไม่มี ไม่มีลูกสั้นนะครับนะไม่มีจริงๆนะ แต่เราจะใช้ ลูกยาวยิงนะครับ อ่ะผมจะลองยิงสองชั้นให้ดูก่อน นี่นะครับมันจะทะลุแบบนี้นะ ทีนี้วิธียิงนะครับให้เอียงนะครับเอียงยิงแบบนี้นะ นี่นะครับ เอียงทำมุมทะแยงนะครับ แล้วมันจะไม่ทะลุนะครับนี่นะครับแบบนี้นะ ส่วนหัวนะครับ ถ้าไม่อยากให้มันโผล่แบบนี้ก็ให้ปรับที่ปืนนะครับ หรือไม่งั้นก็ใช้ค้อนตีลงแบบผมนะครับให้เรียบ นี่นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับเทคนิคง่ายๆครับถ้าเราไม่มีลูกสั้นก็ให้เอียงยิงแบบนี้นะครับ นี่ครับเรียบร้อยครับเรียบกริบ ขัดกระดาษทรายนิดๆหน่อยๆก็ได้แล้วครับโอเคครับสวัสดีครับ